สวัสดีครับได้เวลาการตรวจสอบสภาพอากาศในดีน้ำลมฟ้าพยากรณ์กับผมittipat ปิละโรจน์ทาง YouTube ittipat LiveTV นะครับวันนี้ 2 สิงหาคม 2565 หลายพื้นที่ในประเทศไทยมีฝนอย่างต่อเนื่องและก็หลายพื้นที่ก็มีฝนตกหนักนะครับสืบเนื่องจาก 3 ปัจจัยครับที่ทำให้เกิดฝนในประเทศไทยณเวลานี้นั่นก็คือร่องฝนที่พาดผ่านอยู่บริเวณตอนบนของประเทศไทยและก็มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังปานกลางอีกหนึ่งปัจจัยนั่นคือหย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลจีนใต้ครับที่จะเป็นปัจจัยก่อให้เกิดฝนยาวไปจนถึงช่วงของ 7 สิงหาคมนี้ก่อนอื่นเราไปตรวจสอบพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบกันตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ทางด้านภาคใต้ครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันอ่าวไทยประเทศไทยครับก็ทำให้พื้นที่ภาคใต้เจอกับฝนตกหนักโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดกระบี่และจังหวัดพังงารวมถึงจังหวัดภูเก็ตนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งทางด้านตะวันออกก็คือจังหวัดระยองปราจีนบุรีเหล่านี้ก็มีฝนตกหนักนะครับไปดูพื้นที่ที่อำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ครับเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนพื้นที่การเกษตรในพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับรวมถึงเส้นทางการคมนาคมใน 5 ตำบล 20 หมู่บ้านครับโดยเฉพาะคลื่นลมแรงส่งผลให้เรือประมงเสียหาย 27 ลำนะครับเสียหายทั้งลำ 7 ลำเสียหายบางส่วน 20 ลำนะครับเครื่องมือทำการประมงบางส่วนก็ได้รับความเสียหายด้วย ฝนที่ตกต่อเนื่องในพื้นที่ตำบลคึกคักอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาก็ส่งผลทำให้น้ำระบายไม่ทันเข้าท่วมถนนทางหลวงหมายเลข 4 เพชรเกษมช่วงบ้านเขาหลักอำเภอตะกั่วป่านะครับนอกจากนี้ก็มีที่บริเวณหน้าศูนย์การแพทย์เขาหลักหนองมูลตะกั่วป่าโดยเฉพาะฝนที่ตกสะสมในพื้นที่ของจังหวัดกระบี่จังหวัดพังงา นั้นฝนสูงสุดอยู่ที่206มิลลิเมตรเลยนะครับแล้วก็ที่บ้านบางดิบครับ196มิลลิเมตรส่วนที่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่ฝน176มิลลิเมตรนะครับมาดูปัจจัยที่จะก่อให้เกิดฝนในวันนี้ครับวันนี้ร่องมรสุมยังพาดผ่านบริเวณของพื้นที่ทางด้านภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบนของประเทศไทยเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลจีนใต้ตอนบนนะครับประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยตอนนี้เริ่มที่จะมีกำลังแรงขึ้นครับลักษณะเช่นนี้ทำให้มีฝนตกหนักบางแห่งในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคใต้ฝั่งตะวันออกครับมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในภาคตะวันออกภาคใต้ฝั่งตะวันตกครับอุตุนิยมวิทยาเตือนประชาชนครับให้เฝ้าระวังฝนตกหนักถึงหนักมากฝนที่ตกสะสมจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากส่วนคลื่นลมนะครับในทะเลอันดามันสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรอ่าวไทยบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับก็ขอให้ ประชาชนระมัดระวังอันตรายในการเดินเรือด้วยโดยเฉพาะในช่วงวันที่ 6 และวันที่ 7 นะครับอุตุนิยมวิทยาย้ำเตือนว่าเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับ หากดูจากแบบจำลองสภาพอากาศของ ECM WF นะครับก็จะแสดงให้เห็นว่ามีฝนเนี่ยนะครับเริ่มที่จะหนาแน่นตั้งแต่ช่วงของวันที่ 4 วันที่ 5 วันที่ 6 และวันที่ 7 นะครับโดยเฉพาะทั้ง 2 ฝั่งครับสืบเนื่องจากทั้ง 3 ปัจจัยเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นร่องฝนที่จะขยับลงมาเพิ่มมากขึ้นครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงนะครับรวมถึงหย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลจีนใต้ซึ่งก็มีการคาดการณ์กันว่ามีโอกาสที่จะพัฒนาตัวกลายเป็นนะครับระดับพายุดีเปรสชันหรือไม่อย่างไรก็ต้องมาติดตามกันนะครับแต่ว่าพายุลูกนี้จะไม่ได้ส่งผลกระทบกับพื้นที่ประเทศไทยโดยตรงนะครับก็จะดึงลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยให้มีกำลังแรงขึ้นไปอีกก็จะทำให้ฝนเพิ่มในประเทศไทยไปถึงช่วงประมาณวันที่ 7 สิงหาคมนะครับ ปิดท้ายกันที่สภาพอากาศรายภาคครับเริ่มต้นกันที่ภาคเหนือวันนี้ยังคงมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่นะครับมีฝนตกหนักบางแห่งในพื้นที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์ตากกำแพงเพชรสุโขทัยพิจิตรพิษณุโลกและจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับภาคอีสานมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ครับมีฝนตกหนักบางแห่งในพื้นที่จังหวัดเลยจังหวัดหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามกาฬสินธุ์มุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญจังหวัดอุบลราชธานีนะครับภาคกลางฝน80%ของพื้นที่ครับนครสวรรค์อุทัยสุพรรณสระบุรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาครมีฝนนะครับส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกครับฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่ฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับฝน70%ของพื้นที่ฝั่งอันดามัน80%ของพื้นที่นะครับกรุงเทพมหานครฝน80%ของพื้นที่ครับทั้งหมดเป็นการตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ